ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผม STOP คริปสั้นครับ และคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Car Parking ผมเชื่อเลยนะว่าน้องๆหลายคนในช่องผมเนี่ยรอให้ผมทำเกมนี้อยู่นะครับ เพราะแม่งเจ้าแต่รถฟรีกันนะ <laughs> แซวเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มาแจกรถอะไรนะ แต่เดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่นะครับ เกมนี้มันมีเปิดให้อัปเดตแล้วนะ ตอนนี้ถ้าใครยังไม่อัพให้ไปอัพเลยนะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ สี่จุดเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการอัปเดตของเกมนะครับว่าอัพอะไรเข้ามาให้เล่นบ้าง แต่ให้ดูก่อนนะว่ามันไม่มีรถใหม่ อันนี้ยังไม่ได้อัพเข้ามานะครับ ถึงแม้ว่าข่าวจากเซิร์ฟนอกเนี่ยบอกว่าจะมีรถ คือแม่งไม่รู้ว่ามันปั่นกันหรือเปล่านะ แต่บอกว่าจะมีรถตลอดนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าฟีเจอร์ใหม่นะครับที่อัพเข้ามาก็จะเป็น Messenger ให้เราคุยแชทกับเพื่อนได้นะครับ เออ แม่งถือว่ามีความพัฒนา แต่เสียอย่างหนึ่งคือ iPhone มันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี นะครับ สามารถแอดเพื่อนไปได้นะ ถ้าเกิดว่าเรารู้ ไอ ดี ของเพื่อนนะครับ ก็แอดไปเลย แล้วมันก็คุยกันได้ ไม่รู้ว่าคุยข้ามเซิร์ฟได้หรือเปล่านะ ถ้าคุยข้ามเซิร์ฟได้เนี่ยจะโอเคเลย เหมือนแบบเราอยู่ไทยแล้วคุยกับพวกอินโดอะไรเงี้ย เออ มันจะเปิด Open World นะครับ ก็คือแม่งซื้อขายรถกันได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่แชทถือว่าดีไหมมันก็ดีนะ ถ้ามีระบบนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เพิ่มชุดเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ รู้ยัง นี่เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูหมวกโคตรเท่นะครับ มันจะคล้ายๆแบบหมวกพวกนักปั่นจักรยานอะไรเงี้ย ก็มีแว่นด้วยนะ แต่ทรงดีไซน์เท่อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น นี่อันนี้อันนี้มาแรงเลยนะ ผมบอกให้ คือแม่งท็อปเลยนะครับ รอบนี้ชุดหมอเว้ย เฮีย คือเมื่อก่อนเนี่ยมึงมีแค่ตำรวจไง แต่ตอนนี้มึงมีหมอแล้วเว้ย เดี๋ยวดูนะครับ ไอ้พวกที่มันชอบเล่นเป็นตัวละครสมมุตินะครับ มันก็จะเอารถปอเต็งตึงนะครับ ไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะ แล้วก็มีหมอมาเล่นกันนะครับ ประมาณนี้ เออ เมื่อก่อนนี่มันมีแค่ตำรวจนะครับ แต่ตอนนี้มันมีรถหมอละ อืม เห็นไหม มีชุดครบเลยนะครับ รถก็มี ชุดก็มีนะ เรียบร้อย สนุกกันแน่ นึกว่า Car Parking เป็นเกม จี ที เอ มั้ง <laughs> ส่วนฟีเจอร์ต่อไปนะครับ ที่เป็น signature ของการอัปเดตครั้งนี้เลยนะครับ ก็คือล้อที่ใช้เงินเหรียญทองซื้อนะครับ รู้สึกว่า patch หลังๆเนี่ยจะทำให้เหรียญทองเนี่ยโดนเผาเยอะขึ้นนะ เพราะว่ามันมีโปรไง มันมีโปรปั๊มอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ คือที่แบบเหรียญทองมึงมีเป็นแสนนะ เออ อันนั้นเขาน่าจะเอาระบบนี้เข้ามาแทนนะครับ ให้มันลดเหรียญทองในเซิร์ฟ เออ มันจะได้ไม่เงินเฟ้อไง แม่งมันโปรกันซะยับเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ทำได้เปล่านะ เนี่ยมันจะมีของมาใหม่นะ ก็เป็นล้อทองนะ แล้วก็ลาย skin รถด้วยนะครับ สำหรับคนที่ชอบทำลายการ์ตูนรถนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไปออกแบบอะไรเยอะแล้วเนี่ย มันก็มีแล้วเห็นไหม มีรูปนินจามา แล้วก็รูปแมว ก็น่ารักอยู่นะ เออ ทำง่ายด้วยนะครับ แปะ เนี่ย แค่แปะเข้าไปนะครับ รูปก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก ถือว่าใช้ได้เลย อันนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่ ดีแล้ว ไอ้พวกลายพวกนี้มาเนี่ย จะได้เอาไว้แต่งรถให้มันสวยๆนะครับ เกม Car Parking มันมีจุดเด่นก็คือการแต่งรถอยู่แล้วนะครับ แต่พวกสปอยเลอร์หรือว่าอุปกรณ์รถเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ ไม่ได้อัปเดตเข้ามาเยอะมาก หลักๆมันก็ยังจะเหมือนเดิมนะครับ มีแค่บางคันที่ปรับเข้ามาใหม่นิดหน่อยอะ แค่นิดหน่อย โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดสำหรับใครที่ยังไม่อัพก็ให้ไปอัพซะนะ ไม่งั้นคุณจะตกเซิร์ฟนะครับ แล้วก็หลุดไปในเซิร์ฟโปร เขาบังคับอยู่แล้วนะครับ แล้วไม่รู้ว่าแก้รถอะไรบ้าง ไม่รู้ว่า สี่หนึ่งสี่ ยังขับได้ไหม หรือว่ารถบัสยังขับได้หรือเปล่า เดี๋ยวก็จะแจ้งอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร รถ สี่หนึ่งสี่ ก็ยังเข้าเซิร์ฟจริงได้นะครับ รถบัสก็ยังเข้าเซิร์ฟจริงได้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวมีอะไรก็อัปเดตเรื่อยๆ บ๊ายบาย